สวัสดีค่ะ รายการเจี๋ยโชว์เคสวันนี้ขอ relax กันหน่อยค่ะ น้องๆบางคนอาจจะเคยได้ยินคอร์ส JBloc กันแล้ว แต่อาจจะไม่รู้จักข้อดีของคอร์สนี้ วันนี้น้องๆที่เรียนคอร์สนี้เขามาบอกกันค่ะ
จัดเวลาได้ง่ายค่ะ อยากจะเรียนช่วงเวลาไหนก็มาจองได้อะค่ะ มันดีกว่าตอนที่ไปเรียนอยู่ในคอร์สอะค่ะ เพราะว่าถ้าเรียนในคอร์สเราขาดเราก็ขาดไปเลยอะค่ะ
JBloc มันเป็นการเรียนส่วนตัวครับ เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนนะครับ ที่ว่าเวลาผมว่างเวลาไหนผมก็สามารถเข้ามาเรียนได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตามรอบตามปกติ คือถ้าโดยเนื้อหากับโดยเทคนิคการสอนเราก็ไม่ต่างกันครับ มันจะต่างแค่เพิ่มความสะดวกสบายของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนสามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามต้องการนะครับ
ก็เรียนเหมือนเรียนส่วนตัวจัดเวลาเรียนได้แล้วก็เข้าใจสามารถเลื่อนกออะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่เราเรียน JBloc เนี่ยมันมีเวลาเพิ่มเราสามารถเลือกเวลาลงเรียนได้อะค่ะ สามารถกลับไปดูรีกลับไปได้อะค่ะว่าอาจารย์เจียพูดอะไรไปบ้างค่ะ
จองเวลาได้ง่ายแบบสมมติว่าว่างตอนไหนก็มาเรียนได้เราสามารถกอได้ถ้าเราไม่เข้าใจหรือว่าจดไม่ทันหรือว่าถ้าอยากจะเร่งเรียนให้จบก็แบบทำได้อะไรอย่างเงี้ย
พักเบรกกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาอัปเดตแฟชั่นเด็กเจี๋ยกันค่ะ